หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วเชียวเธอจะรอให้คนมาส่งข้าวกับฉัน หรือจะไปที่ร้านอาหาร เดี๋ยวรอแป๊บ ฉันทำจะเสร็จแล้ว ไม่ได้ เทียนเจอคนบ้านน้องสาว ย้ำเป็นหมื่นๆครั้งให้เธอกินข้าวให้ตรงเวลา ครั้งที่แล้วเธอลืมกินข้าว เออ เขาจ้องฉันหัวจนชาหมดแล้ว ถ้าเธอยังสร้างปัญหาให้ฉันอีกก็กลับบ้านไป ไม่มีคุณธรรมเกินไปแล้วพี่อี้ ฉันส่งส่วนที่เสร็จสมบูรณ์ให้แล้ว ที่เหลือฉันจะทำต่อในช่วงบ่าย วันนี้ฉันไม่กินข้าวกับนายนะ ฉันนัดกับกงอี้ไว้แล้ว และสาวๆในแผนการออกแบบ ทักษะทางสังคมไม่ทำให้น่ากังวลเลยสินะ อย่างอื่นก็เรียนรู้ได้เร็วเช่นกัน ทั้งมีพรสวรรค์และขยัน คิดว่าเธอจะนั่งนิ่งๆ ไม่ได้ ดูท่าฉันจะประเมินค่าเธอต่ำไป ไม่ใช่แบบแผนของคุณหนูทั่วไป และยังฉลาดอย่างน่าทึ่ง ทำไมต้องปกปิดเรื่องของเธอกับช่างกวางยาง ที่ฉันอ้างเหตุผลว่าเป็นเพราะการต่อสู้แย่งชิงจากการแบ่งพรรคแบ่งพวก ดูเหมือนจะไม่เพียงพอ จากสีหน้าของเธอดูเหมือนจะไม่เชื่อง่ายๆ หรือว่าสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ถึงฉันจะไม่ได้โกหกเธอ แค่บางเรื่องฉันไม่แน่ใจว่ามันจะยังส่งผลต่อปัจจุบันอยู่หรือเปล่า ในกรณีที่ฉันคิดมากเกินไป เธอก็ควรจะลืมสิ่งเหล่านั้นไปทั้งหมดจะดีกว่า โรงอาหารพนักงาน เชียวเชียวทำงานปรับตัวได้หรือยัง อืม พอเข้าใจตอนการทำขั้นตอนการทำงานโดยประมาณแล้ว แต่บางครั้งก็ยังทำอะไรไม่ค่อยถูก แค่อาทิตย์เดียวก็เริ่มช่วยประธานเฉินจากการธุรกิจแล้ว ฉันคิดว่าทำได้ไม่เลวเลย เธอขยันขนาดนี้จะต้องไม่มีปัญหา อี้ฉี คุณหนูเชียวเชียว ฉันเชื่อว่าในการทำงานประธานเฉินจะไม่อ่อนข้อให้ เขายอมให้คุณช่วยงานแสดงว่าคุณมีความสามารถถึงระดับนั้นจริงๆ ขอบใจนะ ที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ฉันก็เคยสงสัยในความสามารถของเชียวเชียว ก็คุณหนูหลงหลงเป็นแบบนั้น อี้ฉิง ไม่เป็นไร แค่คุยเล่นเฉยๆ แต่ทุกครั้งที่ฉันเข้าไปที่ห้องทำงานของประธานเฉิน ฉันก็เห็นคุณหนูชิเชียวทุ่มเทตั้งใจเรียนและทำงานอย่างสุดความสามารถสุดชีวิต ความตึงเครียดราวกับกับการต่อสู้สุดตัวเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยจนทำให้หัวใจไม่ทำให้หายใจไม่ออก นั่นทำให้ฉันประทับใจมาก ทั้งทั้งที่เป็นลูกสาวตระกูลสู้ เธอไม่น่ามีอะไรต้องกดดัน ชมเกินไปแล้ว ถึงตอนนี้จะไม่กดดันมากนัก แต่ฉันก็ไม่ได้เป็นลูกสาวตระกูลสู้มาตั้งแต่แรก ใช่ ฉันได้ยินว่าเธอเป็นเด็กตลอดมา ตลาดมาก่อน อี้ฉิง ไม่ต้องเครียด เพราะประสบการณ์ในตอนนั้น เลยมีฉันในตอนนี้ ฉันคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไร อย่างเช่นช่วงที่ฉันทำงานหนัก ไม่ใช่ว่าฉันสนใจที่จะเรียนรู้ด้วยตนเอง แต่เพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาบอกฉันว่า ต้องแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นถึงจะอยู่รอดในการทำงาน หรือแม้กระทั่งในการแข่งขันอื่นๆ พูดได้ว่าประสบการณ์นั้นใช้ได้ช่วยชีวิตฉันในตอนนั้น ไม่ถือว่ามากเกินไป เฮ้ ถึงแม้ว่าตอนนั้นมันจะยากลำบาก แต่มันก็ดีสำหรับชีวิตของฉันในอนาคต พูดอย่างกับร้องเพลงเลย คนคนนี้คือ ตอนที่หกสิบสอง อี้ฉิง กงอี้ พวกเธอรู้จักคนที่นั่งอยู่ด้านหลังเมื่อกี้หรือเปล่า หลังคุ้นๆ เฮ้ อะ นั่นคือพี่สาว อะไรนะ ฉันเห็นเขาเมื่อเช้านี้ ฉันจำชุดนั้นได้ ว้าว วันนี้เขาใส่ชุดแบบนี้ เดี๋ยวก่อน พี่สาวเหรอ ผู้หญิงงั้นเหรอ จะพูดยังไงดี อืม เมื่อพูดถึงผู้ชาย ผู้หญิงร่างกายก็เป็นผู้ชาย อะ แบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว อีกไม่นานเธอก็ต้องติดต่อกับเขา เพราะเขาคือรองผู้อำนวยการแผนการออกแบบของเรา เอ๊ะ ในแผนการออกแบบนอกจากผู้อำนวยการคุณชัยเจ๋อแล้ว เขาก็ใหญ่ที่สุด นักออกแบบที่ได้ได้รับรางวัลนานาชาติติดต่อกันอย่างพี่สาว บริษัทให้ความสำคัญอย่างมาก เขามักจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ตามอารมณ์ของเขา ถ้าอารมณ์ดีก็จะเป็นสาวสวย แต่ถ้าอารมณ์ไม่ดี คุณก็จะเป็นหนุ่มหล่อ ยิ่งอารมณ์ดีหรือแย่ลงเท่าไหร่ รูปร่างหน้าตาของเขาก็จะสวยหรือหล่อมากขึ้นเท่านั้น เอาเป็นว่าเห็นพี่สาวแต่งตัวเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับพวกเรา ว้าว แผนการออกแบบน่าสนใจขนาดนี้เลยเหรอ เอ๊ะ ถ้างั้น เมื่อกี้เห็นเขาเป็นผู้ชายแสดงว่าอารมณ์ไม่ดีงั้นเหรอ อ่า ใช่ อืม ทำงานในตอนบ่ายต้องระวังเป็นพิเศษแล้ว ถ้าพี่สาวโมโหขึ้นมาแม้แต่คุณหนูหลงหลงก็เคยด่ามาแล้ว ถ้าในอนาคตเธอต้องทำงานกับเรา เธอก็ควรระวังไว้ด้วย พี่สาวทำงานอย่างจริงจังและกอริเวอร์ของเรา ศักยภาพแสดงถึงสิทธิ์ในการพูด แม้แต่ผู้บริหารยังต้องยอมให้เขาสามส่วน จะไม่ไว้หน้าแค่เพราะอีกฝ่ายเป็นลูกสาวของตระกูลสู้อย่างแน่นอน อืม พี่สาวคนนี้ฟังดูเป็นคนที่สุดยอดเหลือเกิน ถ้าเป็นไปได้ฉันก็ไม่อยากยั่วโมโหเขา แต่มันอาจจะสายเกินไป แม้ว่าฉันจะยังไม่รู้ว่าทำไม พูดได้ดีกว่าร้องเพลง ฉันรู้สึกว่าที่วันนี้เขาอารมณ์ไม่ดี อาจจะเป็นเพราะฉัน ใช่ เพราะเธอ แต่ฉันไม่เคยเจอเขามาก่อนนะ แต่เขารู้จักเธอ ข้อมูลของเธอได้ถูกส่งมาที่แผนการออกแบบนานแล้ว เดิมทีเทียงเจ๋อต้องการให้เขาดูแลเธอ เอาเป็นความสามารถในการออกแบบในตอนนี้ของเธอดีกว่ามือใหม่แค่เล็กน้อย เรื่องนี้ฉันรู้ดี เพิ่งได้เรียนรู้มานิดหน่อยไม่ใช่เหรอ เดิมทีทุกอย่างถูกวางแผนไว้แล้ว ถึงเธอจะไม่มีพื้นฐานแต่แต่เซฟก็จะสอนเธอต่อหน้าเทียงเจ๋อ แต่จู่ๆพ่อก็ออกคำสั่งที่น่าตกใจไปที่แผนออกแบบ พ่อแตะคนที่มีพรสวรรค์อย่างเซธให้ตกรอบ แล้วให้เธอเข้าร่วมนิทรรศการ จี เอ็ม ในปีนี้แทนเขา นิทรรศการนานาชาติ จี เอ็ม นั่นคือ นิทรรศการอัญมณีประจำที่มี ประจำปีที่นิวยอร์ก ในฐานะกลุ่มบริษัทอัญมณีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ รวมทั้ง การผสมโรงของเฉินอี้ ทำให้กอริเวอร์ได้รับจดหมายเชิญ แบรนด์ที่เข้าร่วมแสดงล้วนเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและต้องการเปล่งประกายในการออกแบบและจัด แสดงอัญมณี สิ่งที่จากการแสดงของกอริเวอร์จะต้องได้รับการชมเชยในงานนิทรรศการ จี เอ็ม จึงสามารถเพิ่มความมั่นใจให้กับตำแหน่งของกอริเวอร์ในตลาดสินค้าหรูหราระดับนานาชาติ ชุดมิวที่กอริเวอร์จัดแสดงก่อนหน้านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในร้านที่ออกแบบโดยพี่ชาย งานใหญ่แบบนั้น กลับจะให้ฉันในตอนนี้เข้าร่วมงั้นเหรอ นี่เป็นการทำลายตัวเองชัดๆ แน่นอนว่าพ่อไม่มีทางเอาชื่อเสียงของกอริเวอร์มาล้อเล่น เพราะฉะนั้น เขาจะหาคนมาทำแทนเธอแน่นอน เรื่องแบบนี้เกือบจะเกิดขึ้นกับหลงหลงในครั้งที่แล้ว ในครั้งนั้น คนที่ถูกขอให้มา ทำแทนคือ คือแซม ในครั้งนั้นวุ่นวายมาก แซมโกรธจนถึงขั้นอยากลาออก สุดท้ายเทียงเจ๋อก็ออกมายกเลิกคุณสมบัติในการเข้าร่วมนิทรรศการของหลงหลง ความวุ่นวายถึงได้สงบลง ถ้าตอนนี้พ่อให้ อุบายเดิมๆ ใช้อุบายเดิมๆ สามารถลบจิตจินตนาการ ได้เลยว่าแซมจะโกรธมากแค่ไหน ไม่ว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ ความประทับใจของเขาที่มีต่อเธอก็ตกลงไปถึงระดับต่ำสุดแล้ว ตอนที่หกสิบสาม พ่อเขา ต้องการระงับการพัฒนาของฉันที่กอริเวอร์งั้นเหรอ ครั้งที่แล้วก็เกิดเรื่องวุ่นวาย ทำอีกครั้งก็อาจจะไม่สำเร็จอีก เหมือนพ่อจะพยายามสร้างชื่อเสียงให้ฉัน แต่มันกลับเหมือนขุดหลุมให้ฉันมากกว่า เพื่อนร่วมงาน จะคิดว่าฉันเป็นคนแบบเดียวกับสู้หลงหลง ต่อไปก็ไม่เชื่อใจฉันง่ายๆอีก วิธีนี้ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว สามารถทำให้ชื่อเสียงของเธอในบริษัทเสียหาย และยังทำให้เธอ ช่วยเพิ่มชื่อเสียงให้กอริเวอร์อีกด้วย เพราะคนที่พ่อเลือกมาช่วยเธอก็คือ เทียงเจ๋อ เอ๊ะ มันไม่เหมือนกับหลงหลงในตอนนั้น แค่เธอออกปากเทียนเจ๋อก็จะช่วยเธออย่างเต็มที่แน่นอน เขาเป็นอัจฉริยะที่สามารถจัดการกับสไตล์การออกแบบที่หลากหลาย แค่เขาต้องการ เขาก็สามารถออกแบบเครื่องประดับสไตล์ใหม่ให้เธอได้โดยที่คนนอกมองไม่ออก ประสบการณ์จากปีที่แล้วแล้วมา การออกแบบของเทียงเจ๋อล้วนได้รับคำยกย่องชมเชยอย่างมากจากนิทรรศการ จี เอ็ม ดังนั้น ถึงแม้ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทจะรู้ความจริงเข้า ก็ไม่มีใครคัดค้านอย่างแน่นอน โดยวิธีนี้ก็จะสามารถสร้างมุกตลกที่เรียกว่าพี่น้องตระกูลซู่ล้วนเป็นนักออกแบบที่มีพรสวรรค์ได้ เพิ่มและเพิ่มชื่อเสียงให้กอริเวอร์เป็นอย่างมาก แน่นอนว่านี่เป็นเพียงมุมมองของตระกูลซู่และบริษัทเท่านั้น แต่สำหรับเธอแล้ว เธอจะกลายเป็นพนักงานที่มีความรู้ของแผนการออกแบบและแซม ที่ในใจมีหลักการเหยียบย่ำต่อบุคคลอัจฉริยะระดับสูงแบบนี้ หากไม่มีการสนับสนุนจากส่วนนี้ ต่อไปเธอจะเข้าสู่ตำแหน่งสูงสุดของกอริเวอร์ได้ยาก และยากที่จะจัดตั้งพรรคพวกของตัวเอง ถือได้ว่าเป็นการเตะเธอออกจากการแข่งขันของการแบ่งพรรคแบ่งพวกล่วงหน้า ฉันไม่สนใจเรื่องพรรคพวก แต่วิธีนั้นมันน่ารังเกียจจริงๆ เธอใจเย็นๆก่อน สุดท้ายแล้ว ถ้าต้องการให้สมมติฐานทั้งหมดเมื่อกี้นี้เป็นความจริง ก็จำเป็นจะต้องได้รับความร่วมมือจากพวกเธอสองพี่น้อง แค่เธอแสดงออกว่าไม่เต็มใจกับเทียงเจ๋อ เขาก็จะช่วยเธอปฏิเสธเรื่องนี้ทันที และทางฝั่งพ่อ เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจเช่นกัน บางทีเขาอาจจะแค่เห็นประโยชน์ที่จะเกิดจากอัจฉริยะคู่เท่านั้น ไม่ได้คิดไปไกลถึงขั้นการแข่งขันของการแบ่งพรรคแบ่งพวก นายคิดว่านี่เป็นการตัดสินใจของพ่อในขณะที่กำลังเลอะเลือนงั้นเหรอ หลายปีมานี้เขาได้ตัดสินใจทำเพื่อผลประโยชน์เฉพาะหน้ามามากมายโดยที่ไม่คำนึงถึงผลที่ตามมา แต่ถ้าเป็นแค่เพราะผลประโยชน์ของกอริเวอร์ ทำไมฉันรู้สึกถึงเจตนาร้ายที่พุ่งมาที่ฉัน ฮ่า เอาเป็นว่าตอนนี้กังวลแค่ว่าแซมจะเป็นศัตรูกับเธอก็พอ แต่ถ้ารอให้ร่างกายของเทียงเจ๋อดีขึ้นเขาก็อาจจะสอนเธอได้ ดังนั้นเธอต้องเลื่อนการเข้าไปที่แผนกการออกแบบสักพัก ตอนนี้ฉันจะบอกเรื่องนี้กับเทียงเจ๋อก่อน ให้เขายกเลิกสมบัติ คุณสมบัติการเข้าร่วมกับเธอ บ้านตระกูลสู้ตอนกลางคืน ถึงอาอี้จะพูดแบบนั้น แล้วเชียวเชียวคิดยังไงล่ะ ฉันจะพูดอะไรได้อีก จากการแบบนี้ดีที่สุดแล้ว เธอโมโหแบบนี้เห็นได้ชัดว่าไม่พอใจเป็นอย่างมาก เชียวเชียว หลังจากที่พี่ได้รับข่าวในวันนี้ พี่ก็ยังไม่ได้ยกเลิกโควตาของเธอ และยังไม่ได้ไปคัดค้านเรื่องนี้กับพ่อ เรื่องพวกนี้ เรื่องพวกนี้จะทำตอนไหนก็ไหนก็ทัน ก่อนหน้านี้พี่แค่อยากจะแน่ใจว่าเธอจะทำยังไง ถ้าเธอต้องการจริงๆ ก็คงจะไม่รีบมาหาพี่สอนออกแบบทันทีที่กลับถึงบ้านหรอก ฮึม ฉันรู้ว่าการทำอย่างเร่งรีบในเวลาจวนตัวมันไม่มีประโยชน์อะไร แต่ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง ฉันคงไม่สามารถระงับความโกรธนี้ได้ ถึงฉันจะถูกตัดสินการเข้าร่วมนิทรรศการ แต่ชื่อเสียงของฉันก็เสียหายไปแล้ว ช่างเป็นความเสียหายที่พูดไม่ออกจริงๆ รอหน่อยนะ พี่จะเอาคืนให้ทีหลังทั้งต้นทั้งดอก ทำไมต้องรอทีหลังด้วย พี่จะไม่ปล่อยให้เธอได้รับความไม่เป็นธรรมนานขนาดนั้นแน่ ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุด ที่จะทำให้พวกเราเปลี่ยนข้อเสียให้เป็นประโยชน์ มาเซอร์ไพรส์ทุกคนกัน ตอนที่หกสิบสี่ ต้องจากการต้องการใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ อืม อันที่จริงพี่เตรียมตัวเรื่องนี้มานานแล้ว ชิเชียวดูสิ ว้าว เป็นภาพการออกแบบที่สวยมาก ทำให้เชียวเชียวชอบได้ พี่ก็ไม่เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์แล้ว พี่เป็นคนออกแบบทั้งหมดนี้เลยเหรอ สุดยอด ช่วงนี้ฉันดูภาพการออกแบบของกอริเวอร์เกือบจะหมดแล้ว แต่ไม่มีภาพไหนสู้ของพี่ได้เลย การออกแบบเหล่านี้นอกจากจะสวยงามแล้ว ยังสนับสนุนซึ่งกันและกันรวมทุกอย่างไว้ในภาพเดียวกัน ใช่แล้วพวกมัน เหมือนจริงมาก หึ นก เถาวัลย์ ดอกไม้ ล้วนเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ทำมาจากอัญมณี สมกับเป็นเชียวจริงๆ แค่มองก็เห็นส่วนสำคัญแล้ว นี่คือไอเดียของพี่ เครื่องประดับการจัดภูมิทัศน์ การจัดภูมิทัศน์ เหมือนการจัดภูมิทัศน์ตู้ปลาแบบนั้นเหรอ ใช่แล้ว เนื่องจากสิ่งมีชีวิตแล้ว ทัศนียภาพของฐานก็ทำจากอัญมณีทั้งหมด สิ่งที่จัดแสดงในนิทรรศการ จี เอ็ม ล้วนจัดแสดงไว้ในตู้โชว์ทั้งหมด ซึ่งเหมาะกับไอเดียการจัดภูมิทัศน์ของพี่พอดี เป็นไอเดียที่เกินความเป็นมนุษย์ อันที่จริง มันก็ไม่ยากที่จะคิด เพียงแค่ใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติพิเศษของอัญมณี และวางไว้ในที่ที่เหมาะสมที่สุด หยกเป็นภูเขาที่อยู่ห่างไกล สวยทรายสีฟ้า และสปริงเนลฝางเป็นลำน้ำ แกะสลักอัมพันเป็นต้นไม้ที่ตายแล้ว ใช้เถาวัลย์พันรอบลงมา ใกล้ๆมีกรดออบซิเดียนอยู่ท่ามกลางดอกไม้ใบหญ้าที่เบ่งบานสะพรั่ง ใช้อัญมณีทำเป็นฐานของทิวทัศน์ เพื่อขัดชุดเครื่องประดับล่าสุดของกอริเวอร์ให้เด่นขึ้น ใช้ต้นไม้ที่ตายไปแล้วเป็นศูนย์กลางของทัศนียภาพ และแขวนด้วยส่วนสำคัญของการแสดงในครั้งนี้ สร้อยคอที่จากเพชรสีชมพูที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมันยังเป็นผลงานที่พี่ภูมิใจมากที่สุดในปีนี้ด้วย ว้าว สวยมากจริงๆ ถึงจะเคยได้ยินพี่อี้พูดมาแล้ว แต่การได้มาเห็นด้วยตาของตัวเองน่าตกใจยิ่งกว่า นี่ก็คือ ป้ายของกอริเวอร์อัจฉริยะบนแท่นบูชาแห่งวงการเครื่องประดับ ศักยภาพของซูเทียนเจ๋อ จะว่าไปแล้วแรงบันดาลใจในการออกแบบ การจัดภูมิทัศน์นี้ก็มาจากเธอเช่นกัน ฉันเหรอ อืม ถึงแม้ว่าเธอจะจำไม่ได้ ตอนเล็กๆเรามักจะทำงานฝีมือด้วยกันบ่อยๆ เธอชอบใช้กระดาษทำเป็นรูปทรงต่างๆ แล้วนำมารวมกันเป็นภาพวิวธรรมชาติ แค่ครั้งนี้ฉันเปลี่ยนจากกระดาษของเธอเป็นอัญมณีจริงๆเลย ดังนั้นสิ่งที่เธอจะทำในครั้งนี้ ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกันหืม พี่เห็นด้วยตาตัวเอง การรับรู้เกี่ยวกับความสวยงาม และสัญชาตญาณในการจับเข้าชุดของเธอ ล้วนเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้เธอแค่ต้องคิดว่าจะเอาอะไรมาตกแต่งจากตกแต่งฉาก ก็เหมือนกับที่เราทำงานฝีมือตอนเด็กๆ เธอคิดว่าขาดอะไรไปและอยากเห็นอะไรอีก ฉันต้องมีส่วนร่วมในการออกแบบเครื่องประดับนี้ด้วยเหรอ แน่นอน มันจะเป็นไปได้ยังไง พี่ ฉันยังไม่มีความสามารถแบบนั้นเลย ถ้าพี่คิดว่าเธอทำได้ พี่ก็คงไม่ตัดสินใจแบบนี้หรอก แต่ว่า และอีกอย่าง ผู้ออกแบบหลักคือพี่ เธอมีหน้าที่แค่ตกแต่งฉากเพิ่มเท่านั้น หืม มันจะไม่กลายเป็นฉันเสแสร้งแกล้งทำภายใต้ชื่อของพี่งั้นเหรอ และยังขโมยโควต้าของคนอื่นด้วย จะเป็นไปได้ยังไง ข้อแรก เธอกำลังช่วยฉันทำงาน ข้อที่สอง ลูกศิษย์ของแซมต้องการโควต้าเพิ่มเปิดหูเปิดตา การออกแบบของเขาไม่ได้เป็นผลผลิตหลัก แต่ฉันก็จะเอาไปจัดแสดงให้ได้ในภูมิทัศน์ไว้ในภูมิทัศน์ ฉันจะพาเขาไปเรียนรู้ที่นิเทศกาล จี เอ็ม เหมือนกัน ฉันเชื่อว่าเขาจะไม่บ่นแน่นอน แต่ศักยภาพของฉัน เฉียวเฉียว อย่าดูถูกตัวเองจนเกินไป ตอนนี้อย่าเพิ่งสนใจเรื่องนิเทศกาล แค่ทำตามใจก็พอ อืม ฟังพี่พูด ฉันก็เหมือนจะมีความคิดบางอย่างแล้ว ลองดูสิ ไม่แน่ไอเดียของเชียวเชียวอาจจะดีกว่าของพี่ก็ได้ พูดเกินไปแล้ว